การบ้านวิชาคัดไทย
ค่ะหนังสือคัดไทยนะคะลูกเด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบสี่ค่ะ หน้าที่สิบสี่นะคะค่ะคำสั่งเขาบอกว่าอ่านคำตามภาพ ลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพนะคะค่ะเด็กๆดูภาพแรกเลยเป็นภาพอะไรคะลูก ค่ะภาพนานะคะ ค่ะเรามาอ่านคำกันก่อนนะคะ นา นา ค่ะต่อไปเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพแก้ว มีน้ำอยู่ในแก้วนะคะลูกคำนี้อ่านว่าน้ำ น้ำ ค่ะ ต่อไปด้านล่างค่ะเป็นรูปอะไรคะลูก รูปชิงนะคะอันนี้อ่านว่าชิง ชิง ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนกันนะคะนอหนู นะคะลูกค่ะพยัญชนะไทย ตัวนี้อ่านว่านอหนู นอหนู ค่ะวิธีการเขียนนะคะ ม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะลูกเริ่มจากตรงนี้นะคะ ม้วนขึ้นไป ลากลงมานะคะ ค่ะลากมาด้านหลัง โค้ง ลากขึ้นค่ะ ค่ะเราก็จะได้นอหนูนะคะค่ะแถวที่หนึ่ง สอง สามและสี่เขียนเหมือนกันนะคะค่ะพอมาแถวนี้นะคะลูกเขาจะเว้น จุดไว้ห่างๆเพื่อให้เด็กฝึกลากด้วยตัวเองนะคะ ค่ะเราก็เริ่มวางดินสอตรงนี้เลยค่ะ เขียนหัวนอหนูกลมๆนะคะ ลากลงมา ลากมาแบบนี้นะคะลูก มาให้สุดด้านหลังนี้แล้วก็โค้งอย่างนี้นะคะ แล้วถึงลากขึ้น ค่ะต่อไปแถวสุดท้ายตรงนี้นะคะ เด็กๆสังเกตตรงจุดนะคะลูกเขาจะเว้นไว้ห่างมากเลย ค่ะเด็กๆก็วางเริ่มเขียนหัวก่อนแล้วก็ลากตรงมานะคะ ลากมาด้านหลังให้สุดค่ะ แล้วก็ม้วนลงลากขึ้น เด็กๆจะลากจากข้างหลังมาก่อนได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะหรือเด็กๆจะเขียนตรงนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ลากลงมาด้านล่างแล้วค่อยโค้งไปด้านหลังได้ไหมคะ ค่ะไม่ได้นะคะเด็กๆต้องเขียนให้ถูกต้องด้วยลากมาอย่างนี้ให้สุดตรงนี้เลยนะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูชอชิงกันนะคะชอชิงชอชิงก็ม้วนหัวกลมๆนะคะลากมาด้านหลังอย่างนี้ โค้งมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้น ค่ะ ชอชิง แถวที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ก็เขียนเหมือนกันนะคะ ส่วนแถวที่ห้าจะเว้นไว้เยอะหน่อยนะคะลูก เว้นจุดเพื่อให้เด็กได้ฝึกลากด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆก็ลากจากตรงนี้เลยค่ะ ลากลงมา เขียนโค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ลากขึ้นนะคะ อ่า เราก็ได้ฉอฉิ่งนะคะลูก ค่ะ แถวสุดท้ายก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆเขียนแล้วก็ลากลงมาให้ตรงจุดด้านล่างนะคะลูก แล้วโค้งไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ลากขึ้น ค่ะ เราก็จะได้ฉอฉิ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนครบทุกแถวทุกตัวแล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีรูปภาพให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่สิบห้าตัวพอพานกันนะคะลูก ค่ะ หน้าที่สิบห้านะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าอ่านคำตามภาพ ลากเส้นตามรอยประ และระบายสีภาพ ค่ะ เรามาดูคำตามภาพกันนะคะ ค่ะ ภาพแรกเป็นรูปภาพอะไรคะลูก ภาพพานนะคะ คำนี้อ่านว่าพาน พาน ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูป คนกำลังยืนอยู่ในแพนะคะ กำลังถ่อแพนั่นเองนะคะ ค่ะ แพทำจากไม้ไผ่นะคะลูก เอาไม้ไผ่หลายๆท่อนมามัดรวมกันแบบนี้นะคะ ค่ะ คำนี้อ่านว่าแพ แพ ค่ะ ต่อไปคำด้านล่างนะคะ เขียนด้วยฟอฟันนะคะลูก ค่ะ เป็นรูปอะไรคะ รูปปากและมีอะไรคะลูก มีฟันนะคะ ค่ะ ภาพนี้อ่านว่าฟัน ฟัน ค่ะ ส่วนภาพต่อไปเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปไฟนะคะ กองไฟ อันนี้อ่านว่าไฟ ไฟ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนพอพานกันนะคะค่ะ การเขียนพอพานนะคะลูก เราเริ่มจากหัวกลมๆก่อนนะคะ ค่ะ เริ่มเขียนจากหัวกลมๆ ม้วนกลมๆอย่างนี้นะคะ ลากลงมา ลากเส้นเฉียงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ค่ะ เราก็จะได้พอพานนะคะ ค่ะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม และแถวที่สี่นะคะ เขียนเหมือนกันนะคะลูก ส่วนแถวที่ห้ากับแถวที่หก เขาจะเว้นช่องนะคะ เว้นรอยประไว้ห่างๆนะคะลูก เพื่อให้เด็กได้ฝึกเขียนเองนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กเขียนนะคะ เด็กๆก็ คอยดูจุดนะคะลูกสังเกตจุดข้างบน จุดตรงกลางและจุดด้านล่างนะคะ เด็กๆก็ลากให้ตรงลงมาเลยนะคะ ค่ะเราไปดูวิธีเขียนกันค่ะ ม้วนหัวกลมๆนะคะลูก ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นเฉียงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ค่ะเด็กๆพยายามลากให้จุดตรงกันนะคะลูก ค่ะ ต่อไปแถวที่หก ม้วนหัวกลมๆนะคะ ลากจากจุดตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆก็ลากลงมา ลากเส้นเฉียงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นตรงขึ้นไป ค่ะ เด็กๆก็ลากเส้นจุดต่อจุดนะคะ ให้ตรงกันนะคะลูก ค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกแถวแล้วก็ทุกตัวนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูฟอฟันกันนะคะ เขียนเหมือนกับพอพานแต่หางยาวนะคะลูก ค่ะ เริ่มต้นจากตรงนี้นะคะลูก ม้วนหัวกลมๆ ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นเฉียงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ค่ะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ เขียนเหมือนกัน ต่อไปแถวที่ห้ากับแถวที่หกนะคะ แล้วจุดระหว่างจุดจะห่างกันนะคะลูก เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องสังเกตนะคะ เขียนให้ตรงกันเหมือนกับพอพานนั่นเองนะคะลูกค่ะ ม้วนหัวกลมๆ ลากลงมา ลากขึ้นไป ลากเฉียงลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ เด็กๆเขียนจากข้างหลังมาอย่างนี้ได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ เราต้องลากจากหัวกลมๆนี้ก่อนนะคะ ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นเฉียงขึ้น ลากเส้นเฉียงลง แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นนะคะ ค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวนะคะลูก สังเกตนะคะ เขียนให้ตรงจุด ลากเมื่อเด็กๆเขียนครบทุกตัวแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิชาถัดไปกันค่ะ